คือ PlayStation เนี่ยไม่ได้ออก PSP เลยนะ คือแบบไม่มีอุปกรณ์พกพาเลย มีมีแค่แต่ไอ Portal Portal อะไรนั่นนะไอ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 ที่มันแบบอะไรนะ เป็นรีโมทพง remote play อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ มันต้องอย่างนี้ มันต้องเป็น พี ซี handheld มันต้องแบบไม่ก็ใช้ชิปฝั่ง ARM ไปเลย ใช้ Nintendo Switch ไปเลย แบบฝั่งของ Nvidia จับมือกับ Nvidia แล้วก็ใช้ ARM แล้วก็ผู้พัฒนาก็มา port เกม port เกมลงฝั่ง Nintendo ไปเลย มันจะต้องแบบมีอิทธิพลมากพอให้คนพัฒนาเกมเนี่ยเขามา port ลงในชิปของ ARM คือถ้าใครไม่รู้เนี่ยชิป ARM คืออะไรนะครับ ก็มันเหมือนกับว่ามันเป็นชิปที่เอ่อมีสถาปัตยกรรมคนละแบบกันกับฝั่ง พี ซี หรือฝั่งคอมพิวเตอร์ หรือไอ้ พี ซี Handheld เนี่ยมันก็ใช้ชิปแบบเดียวคอมพิวเตอร์ ซึ่งปัญหาก็คือว่าตอนนี้ dev ผู้พัฒนาเนี่ยยังชินกับสถาปัตยกรรมแบบคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี Handheld อยู่ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันคือปัญหาใหญ่ที่ผมคิดว่า Sony อาจจะไม่กล้าจับเครื่องเกมพกพามาทำเพราะว่ากลัวซ้ำรอยเดิมจากคราวที่แล้วที่ตัวเองเนี่ยเคยทำเครื่องเกมพกพารุ่นที่แล้วเจ๊งไปอย่าง พี เอส Vita ด้วยตอนนั้นมันมีโทรศัพท์เข้ามาพอดีด้วยอะไรด้วยมันก็แบบเออเรียบร้อยเจ๊ง <laughs> ก็นั่นแหละผมคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยถึงแม้เขาจะไม่อ่ะไม่ทำ ARM เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา หรือไม่เหมือนกับ Nintendo Switch เลยก็ได้ แต่ว่าเออถ้าคุณกลับมาทำเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยผมก็โอเคนะ แต่ทำไมเงียบๆไปอ่ะไม่ไม่เมื่อไหร่จะมาใจร้อน